เมื่อเด็กธรรมดาที่บังเอิญได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนสอนแม่มด แต่ต่อมาเธอก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลแม่มดที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย หลังจากจบการแข่งขันโต้วาทีไปในสัปดาห์ที่แล้ว ในตอนนี้มิลเดดกับอีเทลก็ได้รับภารกิจครั้งใหม่ ซึ่งโจทย์ในครั้งนี้ก็คือธรรมชาติ ที่ทั้งสองคนจะต้องเข้าป่าไปตามหาสิ่งวิเศษของมัน แล้วเอามาแข่งกันว่าของใครจะงดงามกว่า ตัดภาพมาที่โรงเรียน ตอนนี้พวกซีบิลกำลังเอาสิ่งประดิษฐ์ของเมเบลจากงานโชว์พลังเวทมาทำน้ำปั่นให้เพื่อนๆกิน เพื่อหวังว่าทุกคนจะได้ชื่นชอบผลงานของพวกเธอ และอาจทำให้ฟินเนลล่าเปลี่ยนใจรับพวกซีบิลกลับเข้ากลุ่มอีกครั้ง แต่ว่ารสชาติของมันกลับไม่ได้เรื่องเลย จนทำให้ไม่มีใครอยากจะกินน้ำปั่นนั้น แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ในป่า ระหว่างที่อีเทลกับเฟลิซิตี้กำลังเดินตามหาสิ่งวิเศษตามธรรมชาติ ในทันใดนั้นทั้งสองก็ไปเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่กำลังเปล่งแสงออกมาอย่างสวยงาม ซึ่งพอเฟลิซิตี้เห็นเธอก็ประทับใจมาก แต่อีเทลกลับบอกว่ามันก็แค่ต้นไม้ ไม่เห็นจะวิเศษตรงไหนเลย แค่มันส่องแสงออกมาได้แค่นี้เอง อีเทลจึงคิดจะทำลายต้นไม้นี้ทิ้ง แล้วเอาเศษของมันไปสร้างเป็นอย่างอื่นที่งดงามยิ่งกว่า ซึ่งฟีดก็พยายามจะห้ามไม่ให้ทำแบบนั้น แต่อีเทลก็ไม่ยอมฟังเธอ และยังคงทำลายต้นไม้นั้นต่อไป จากนั้นพอมาถึงวันตัดสิน มิลเดดกับอีเทลก็เอาสิ่งที่ได้จากธรรมชาติมาโชว์ให้ทุกคนดู ซึ่งของมิลเดดนั้นเธอได้สร้างระบบนิเวศจำลองขนาดเล็กขึ้นมา พร้อมกับใช้คาถาเพื่อทำให้มันเคลื่อนไหวตามของจริงได้ด้วย แต่ว่าของอีเทลเธอได้สร้างหน้ากากที่ทำมาจากต้นไม้เรืองแสงต้นนั้น และพอทุกคนเห็นก็ต่างพากันชื่นชอบผลงานของอีเทลมากกว่า ครูแคคเกิลจึงตัดสินให้อีเทลเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ และมอบตราเมล็ดของธรรมชาติให้กับอีเทลไป ส่วนทางฝั่งของเมเบล หลังจากที่ไม่มีใครยอมกินน้ำปั่นของเธอเพราะรสชาติมันห่วย เมเบลจึงแอบเข้าไปที่ห้องครัวของครูทาปิโอกาแล้วขโมยผงอ้อยแมนเดรกหวานของแม่เธอไป ต่อจากนั้นพอตกดึกในขณะที่ทุกคนได้หลับไปแล้วนั้น จู่ๆต้นไม้ที่ถูกอีเทลทำลายมันก็ได้แห้งเหี่ยวลง และพอมาถึงในเช้าวันต่อมา เมื่อมิลเดดตื่นขึ้นก็พบว่าต้นไม้ในป่าจำลองของเธอ มันได้เหี่ยวแห้งตายไปจนหมด ส่วนครูแคคเกิลและคนอื่นๆก็เห็นว่าต้นไม้ของพวกเธอมันเริ่มแห้งตายไปแล้วเหมือนกันทำให้ครูแคคเกิลคิดว่าโรงเรียนนี้จะต้องเกิดโรคระบาดขึ้นแน่ จึงแจ้งข่าวให้กับทุกคนได้รู้ และผลจากการที่พืชทุกอย่างนั้นแห้งตายจนหมดทำให้ตอนนี้ไม่มีวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหาร ดังนั้นทุกคนจะต้องกินอาหารกระป๋องที่เก็บสำรองไว้แทนไปก่อน พอเฟลิซิตี้รู้แบบนั้นเธอจึงเข้าไปคุยกับมิลเดดบอกว่าที่จริงแล้วครอบครัวของเธอเป็นแม่มดพฤกษาที่มีความผูกพันและเกี่ยวโยงกับธรรมชาติเป็นอย่างมาก และเธอคิดว่าต้นไม้ที่อีเทลเอามาทำเป็นหน้ากากอันนั้น มันจะต้องเป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งเธอก็พยายามจะห้ามอีเทลแล้ว แต่ว่าอีเทลก็ไม่ยอมฟังเลย เฟลิซิตี้จึงคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ มันจะต้องเป็นผลจากการที่อีเทลไปโค่นต้นไม้นั้นแน่ ส่วนทางฝั่งของเมเบลที่ได้ลองเปิดร้านน้ำปั่นดูอีกครั้ง ก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้น้ำของเธอจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนเป็นอย่างมากทำให้พวกเด็กๆพากันมาต่อแถวเพื่อเอาน้ำกันเต็มไปหมด ตัดภาพมาที่อีเทลในขณะที่กำลังภูมิใจกับตาสัญลักษณ์ที่ได้มาแล้ว2อัน ทันใดนั้นมิลเดดก็ได้เข้ามาหาพอรู้เรื่องที่ฟลีตเล่าให้ฟังแล้ว ว่าอีเทลไปตัดต้นไม้ที่มีความพิเศษ และมันกำลังทำให้ทุกอย่างแห้งตายจนหมด อีเทลจึงเอาหน้ากากอันนั้นมาใส่ให้มิลเดดดู เพื่อจะพิสูจน์ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย แต่ว่าจู่ๆอีเทลก็ไม่สามารถถอดหน้ากากออกได้ และทันใดนั้นมันก็ได้เชื่อมติดกับใบหน้าของอีเทล พอมอดตามมาถึงก็ลองร่ายคาถาเพื่อจะคลายมันออก แต่ว่าคาถาของมอดก็ใช้ไม่ได้ผล มอดจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะออกไปตามคนมาช่วยเอง แต่อีเทลก็ห้ามไม่ให้ไป เพราะถ้าครูรู้เรื่องนี้เข้าเธอจะต้องซวยแน่ จึงขอร้องให้ทั้งสองคนหาทางอื่นช่วยเธอ กลับมาที่ทางฝั่งของเมเบล ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนจะเริ่มต้องการน้ำปั่นกันมากขึ้น จนของที่เตรียมมาไม่พอต่อความต้องการของผู้คนทำให้ทุกคนเริ่มพากันประท้วงให้เมเบลทำเพิ่ม พวกซีบิลจึงรีบพากันหนีออกไป แล้วถามเมเบลว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานยังไม่เห็นมีใครอยากกินเลย แต่วันนี้กลับพากันมาประท้วงขอเพิ่มซะอย่างนั้น เมเบลจึงสารภาพว่าเธอแอบใส่ผงอ้อยแมนเด็กหวานลงไปเอง เพื่อให้มันสามารถช่วยดึงดูดคนมากขึ้น ซีบิลจึงถามต่อว่าแล้วเธอใส่ลงไปเยอะแค่ไหน ถึงทำให้คนพากันติดขนาดนี้ เมเบลก็บอกว่าใส่แทบทั้งหมดที่มีเลย ส่วนทางฝั่งของพวกมิลเดดที่ตอนนี้กำลังให้ฟีดสัมผัสกับซากไม้ดู เพราะเธอสามารถสัมผัสถึงความรู้สึกของธรรมชาติได้ และทันใดนั้นฟีดก็เห็นว่าต้นไม้ที่อีเทลทำลายไป มันก็คือต้นไม้ต้นแรกที่เก่าแก่มาก และเป็นต้นกำเนิดของทั้งป่านั้น ซึ่งพวกแม่มดโบราณได้ช่วยกันเสกคาถาเพื่อพิทักษ์มันเอาไว้ ดังนั้นการที่ไปทำลายมันจึงทำให้ธรรมชาติเกิดความโมโหขึ้น แล้วฟีดที่กำลังสัมผัสกับซากไม้อยู่ก็ได้หมดสติไป ตัดภาพกลับมาที่พวกซีบิล หลังจากที่ทุกคนพากันติดน้ำปั่นของเมเบลอย่างหนัก พวกเธอก็เลยจะหาวิธีถอนพิษให้กับทุกคน แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่พืชมันได้แห้งตายจนหมดทำให้ไม่มีส่วนผสมมาใช้ทำยาแก้ เหลือเพียงวิธีสุดท้ายที่พอจะทำได้ เพราะมันใช้แค่ผมเพียงเส้นเดียวเท่านั้นในการทำ แต่ว่าเส้นผมนั้นจะต้องเป็นของแม่มดที่เหี้ยมที่สุด ซึ่งในโรงเรียนนี้ก็มีแค่ครูฮาร์ดบูมคนเดียว แต่ทว่าครูฮาร์ดบูมนั้นมักจะเซ็ตผมอยู่ตลอดเวลา และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาโอกาสเอาเส้นผมมาโดยไม่ทำให้รู้ตัว ส่วนพวกมิลเดดที่ตอนนี้กำลังพาอีเทลเข้าไปในป่า เพื่อจะหาวิธีเอาหน้ากากออกให้กับอีเทล แต่ในทันใดนั้นจู่ๆที่ตัวของอีเทลก็เริ่มมีต้นไม้งอกออกมา พวกเธอจึงพากันกลับไปที่ห้องก่อน เพื่อจะปรึกษากันว่าควรทำยังไงต่อดี ซึ่งทุกคนจะต้องรีบหาทางแก้ไขให้เร็วที่สุด ก่อนที่ทั้งตัวของอีเทลจะกลายเป็นต้นไม้กลับมาที่พวกซีบิลหลังจากที่วางแผนกันเสร็จแล้ว พวกเธอจึงพากันแอบเข้าไปในห้องของครูฮาร์ดบูม แล้วแอบสลับสเปรย์เซ็ตผมที่ครูฮาร์ดบูมชอบใช้ เพื่อจะทำให้ผมเกิดการเรืองแสงขึ้น พวกเธอจะได้หาทางเอาเส้นผมนั้นมาได้ ส่วนพวกมิลเดดที่พากันกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง เพื่อจะให้อีเทลได้ขอโทษธรรมชาติ แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะไม่ว่าจะใช้วิธีไหนมันก็ไม่ได้ผลเลย ธรรมชาติยังคงไม่ยอมยกโทษให้สักที และในระหว่างที่ทุกคนกำลังหยุดพักอีเทลก็เริ่มเห็นถึงความสัมพันธ์ของธรรมชาติว่าทุกสิ่งล้วนแต่ต้องอาศัยพึ่งพิงกันทั้งนั้นเธอจึงสำนึกผิดที่ไปโค่นต้นไม้ลงทำให้ตอนนี้สิ่งมีชีวิตต่างๆที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นต้องไร้บ้านจากนั้นพอทุกคนพากันพักกันเสร็จแล้วและคิดจะพากันออกเดินทางไปที่ซากต้นไม้แต่ว่าจู่ๆรากที่ออกมาจากตัวของอีเทลก็ฝังเข้าไปในดินในระหว่างนั้นเฟลิซิตี้ก็ตามมาหาเพื่อจะช่วยด้วยอีกคนมิลเดดจึงรีบขุดรากออกให้กับอีเทลแล้วพากันออกเดินทางไปต่อส่วนทางฝั่งของซีบิลที่วางแผนกันเสร็จแล้วทุกคนก็รอให้ครูฮาร์ดบูมเดินมาหาพอได้จังหวะเมเบลก็ทำให้ตรงทางเดินเกิดความมืดจนทำให้เห็นเส้นผมของครูฮาร์ดบูมที่กำลังเรืองแสงอยู่ซีบิลแคลิสและบีจึงพากันออกไปล่อความสนใจเอาไว้เพื่อจะให้เมเบลหาจังหวะใช้เบ็ดเกี่ยวเส้นผมของครูฮาร์ดบูมแต่ว่าครูฮาร์ดบูมก็ได้เปิดไฟซะก่อนแล้วสั่งให้ทุกคนอธิบายมาว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ทันใดนั้นครูดิวก็ตามมาเจอพอดีเลยพูดแก้สถานการณ์ให้กับพวกซีบิลว่าเธอเป็นคนบอกให้เด็กๆหากิจกรรมเล่นในร่มเองและสงสัยว่าเด็กพวกนี้คงจะเล่นตกปลากันอยู่ในระหว่างนั้นพอครูฮาร์ดบูมหันหน้าไปหาพวกเด็กๆครูดิวจึงแอบดึงเส้นผมของครูฮาร์ดบูมไปแล้วเสกให้ค้างคาวออกมาเพื่อหลอกว่ามันบินชนหัวไปเมื่อกี้จากนั้นพอครูฮาร์ดบูมเดินกลับไปแล้วครูดิวก็เอาเส้นผมที่ได้มามอบให้กับเมเบลเมเบลจึงถามว่าครูรู้ได้ยังไงว่าพวกเธอกำลังต้องการเส้นผมอยู่ครูดิวก็บอกว่าครูดื่มน้ำปั่นของเมเบลเข้าไปเยอะมากจนทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดจึงรู้ว่าเมเบลใส่อะไรลงไปในนั้นและรู้ว่ามันต้องรักษาด้วยวิธีไหนซึ่งมันต้องใช้เส้นผมของแม่มดที่เหี้ยมที่สุดแล้วครูดิวก็บอกให้เมเบลรีบกลับไปทำยาถอนพิษให้เสร็จส่วนทางฝั่งของพวกมิลเดดพอไปถึงที่ซากต้นไม้พวกเธอก็เห็นว่าต้นไม้เก่าแก่มันได้แห้งตายไปซะแล้วพวกมิลเดดจึงลองใช้คาถาย้อนกลับใส่มันดูแต่ไม่ว่าจะใช้คาถาอะไรมันก็ไม่ได้ผลต้นไม้นั้นมันไม่ยอมฟื้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพออีเทลตามมาถึงก็บอกว่าเธอเป็นคนทำลายมันบางทีทางเดียวที่จะแก้ไขได้คือเธอต้องแทนที่ต้นไม้ต้นนี้แล้วอีเทลก็เอาตราแห่งเมล็ดธรรมชาติออกมามอบให้กับมิลเดดบอกว่ามิลเดดคงคู่ควรกับมันมากกว่าเธอทันใดนั้นต้นไม้ก็เริ่มงอกออกมาจากตัวของอีเทลมากขึ้นจนทำให้อีเทลกลายเป็นต้นไม้อย่างสมบูรณ์แต่จู่ๆมิลเดดก็คิดว่าตรารูปเมล็ดอันนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้เหมือนแค่เมล็ดเท่านั้นเพราะว่ามันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้จริงๆก็ได้ว่าแล้วมิลเดดก็ลองโยนมันไปที่ซากของต้นไม้ดูในทันใดนั้นต้นไม้ก็ได้งอกออกมาและแทนที่ของต้นไม้เก่าแก่ที่ถูกทำลายไปจนทำให้มันไม่จำเป็นต้องใช้ร่างของอีเทลอีกแล้วเลยยอมคืนให้อีเทลกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งพืชผลทั้งหมดที่เคยเหี่ยวตายไปตอนนี้พวกมันก็กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมแล้วส่วนเมเบลก็ได้ทำยาถอนพิษให้กับทุกคนแล้วปิดกิจการน้ำปั่นของเธอลงพร้อมกับพูดชื่นชมครูดิวบอกว่าครูดิวเป็นแม่มดที่เยี่ยมที่สุดในโรงเรียนนี้และเป็นครูที่เธอชอบที่สุดอีกด้วยจากนั้นพอทุกอย่างได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครูแคคเกิลก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งอีเทลก็ยอมรับสารภาพกับเรื่องนั้นว่าเธอเป็นคนผิดเองครูแคคเกิลจึงเปลี่ยนให้ผู้ชนะในครั้งนี้ตกเป็นของมิลเดดและได้รับตาแห่งธรรมชาติอันใหม่ไปส่วนอีเทลก็ถูกลงโทษให้ไปทำปุ๋ยจากเศษพืชที่เน่าเสียและก็ดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มหลงรักธรรมชาติขึ้นมาบ้างแล้ว